ไปค่ะ ไปหาอย่างกินข้าวกัน มีเงินติดตัวอยู่แสนกว่า แต่ก็หวังว่าเฮาสิพอในการกินข้าวเด้อ <laughs> เงินก็น้อยน้อยแต่อีตน มีเงินแสนกีบติดตัวโอ้ยเหลือซาเหลือตนในตุกตาเอ้ย มาสิมาให้ทันรถกะติดบ่ได้มาซ้ำโอ้ยน้ำตาสิไหล อันนี้ไปทางใดอันนี้ อันนี้ไปทางใดกับบ่ฮู้สวรรค์นคงนเขตอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ sorry ค่ะแต่เราไปกินข้าวเปียกกันเถอะเนาะ อันนี้ไปสายรถสวรรค์นเขต อันนี้เป็นรถแบบเตียงนอนบ่จ๊ะเดี๋ยวสิไปกินข้าวก่อนหาแหละฮ้านใดวุแถวนี้ก็มีแถวนี้ฮ้านเวียดนามแถวเนี้ยมีฮ้านเวียดนามแต่เฮาหาฮ้านคนลาวเถาะฮ้านเวียดนามเขาเจ้าใส่หัวหอมน่ะบ่มักใส่หัวหอมแบบหัวหอมไอ้ซอยใส่อะทุกคนน้องตุ๊กตากินบ่เป็นเดะแต่ว่าคนเวียดนามน่ะมักกินโอเคมาหาฮ้านกันเด้อเฮาสิฮ้านใดดีวะฮ้านข้าวเปียกก็ได้ทุกคนมามานี่แต่ที่แน่ๆคือเฮาสิบ่เข้าฮ้านเวียดนามเพิ่นเฮาหาฮ้านที่แบบว่า มันแบบเป็นคนลาวดีกว่านะโอเคมักฮ้านที่แบบบ่มีคนนี่แหละโอเคตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน ซึ่งที่ลาวนะคะก็จะมีน้ำทิพย์ที่อยู่แต่ว่าอยู่ที่ไทยก็มีค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ลาวก็มีน้ำทิพย์แสดงว่าเราไม่เห็นเพราะว่ามันทิพย์น้ำทิพย์แนะนำนะคะว่าถ้าหากว่าถ้าหากว่าใครจะมาแบบที่ขี่รถสายใต้นะคะ แนะนำว่ากินข้าวเปียกร้านนี้นะคะ <laughs> แต่ละร้านก็จะอร่อยไม่เหมือนกัน แต่แนะนำว่าร้านนี้จะอร่อยกว่า ร้านนี้จะอร่อยค่ะ
จะไม่ไหวเรามาเอานี้ได้ ทุ่งหนึ่งสอง
สินค้าไทยเยอะมากนะคะ อันนี้ก็แบบเป็นร้านแบบเขาเรียกไงคะ สินค้าไทยเยอะมาก คือสินค้าไทยในแบบ เยอะมากจริงค่ะ อืม มาแล้วค่ะ อันนี้คือเมนูที่ใช้ในการกินกับพริก แล้วก็แล้วก็อะไร ถั่วงอก แล้วก็ผักกับ ว้าว เป็นเมนูที่แบบถ้ามาลาวแล้วต้องมาชิม คือต้องมากินนะคะ ถ่ายรูปอวดเอาไว้ลงเพจแล้วแบบไปอวดเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เว้าลาวเหรอ เว้าลาวก็ได้ เว้าไทยก็ได้ เว้าลาวก็ได้ เว้าไทยก็ได้
ไปจ่อ
นี่ของน้อยๆนะ
โอ้
ก็มามีพวกแค่บอล
ได้เงินแล้วนี่ป้าเขา
เอาไปซื้อไปสอบเพื่อนเขาของเขา มันแม็กไม่ใช่ไหม
สิ่งที่พลาดไม่ได้ถ้ามาลาวคลาสสิก
แม็กกี้ไม่ใช่แม็กกี้ไม่ใช่
เออของพวกเขาก็ได้หมดเลยเป็นแล้ว
ชวนไปช้อปปิ้งกินอะไรก่อนหลังเย็นกินแล้วเอ้
น่าอร่อย
โอ้เจ็บแผลแล้ว
จะบอกก่อนเลยนะคะว่าตังของวันเนี้ยมีตังวันนี้มีมีมีแค่นี้ค่ะ มีแค่นี้จริงๆนะคะ หนูไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่ ถ้าไม่พอหนูต้องเดินไปเอาตังค์อีก เพราะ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 ว่ามีตังค์สดแค่นี้ค่ะ อันนี้จะเป็นก็จะมีเครื่องปรุงด้วยเออ
ลูกหัวเป็นกระดูก
เข้าไปนั่งกินเบียร์เข้าไปค่ะ
ว้าว อันดับแรกเลยต้องรู้จักวิธีการปรุงก่อน เขาบอกว่าถ้าสมมติมากินข้าวเปียกลาวใช่ไหมคะ ต้องชิมน้ำก่อนแล้วเราจะได้รู้รสชาติของการปรุง น่าจะต้มเป็นแบบน้ำซุปอืมคนเราเขาจะใส่ซอสแบบเดือทุกคน มันจังแซ่บ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือต้องมีกะปิในการที่แบบกลับ
ประตูบ้องบ้องบ้อง
กลับ แล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วย อันนี้เขาเรียกพริกไทยใส่ใส่พริกไทย
อันนี้จะมาบริการซ้ำเศร้าเด้อ
นิดนึง นิดนึงของแท้ ต้องมีพริกเจียว เขาเขาไทยเขาเรียกพริกขั่วปะคะ มันมันเผ็ดมาก ใส่นิดนึงพอ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามีพริกกลับแล้วก็เลยแบบใส่น้อยหนึ่งเอา
ใครเนาะใครโต
มา
เดียวได้เอาเขาเขาขอประตู โอ้ยบริการซ้ำเศร้า
เป็นการกินที่แบบ
อะไรเขาคือว่าแปลก
ของเยอะ กะปิกะปิ เขาบอกว่าถ้ากินกะปิอะห้ามเอาพริกไปจิ้มแบบอย่างนี้เลยทีเดียว เพราะว่ามันจะทำให้คนอื่นมากินต่ออาจจะแบบไม่มันดูไม่ดีนะคะ ฉะนั้นเขาบอกว่าให้ตักกะปิถ้าเราจะกินนะคะ มาวางไว้ตรงไหนก็ได้ เช่นตรงนี้ เขาทำ ใช่ เราก็จะปิดปุ๊บ ว้า คุรีคุรี อันนี้เป็นข้าวเปียกไก่นะคะ แต่ได้เยอะมาก ข้าวเปียกไก่นี่แบบ หืม มาเราต้องต้องต้องมากินนะคะ ร้านเนี้ยแนะนำ เพื่อนแนะนำร้านนี้มา หนูก็เลยมาร้านนี้ค่ะ อาเฟยแนะนำแนะนำร้านนี้มา เขาบอกว่าร้านเนี้ยอร่อย หนูก็เลยแบบ เออก็เลยมา เพราะหนูไปเคยกินร้านเวียดนามข้างๆ แต่ว่าร้านเวียดนามข้างๆนี่คือแบบ มันมันเขาใส่หัวหอมหนูก็เลยแบบไม่ชอบ ก็เลยแบบเออร้านนี้แบบเขาอาเฟยบอกว่าร้านนี้อร่อยหนูก็เลยแบบมาตามก็เอออร่อยจริงว่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเมียอะไรแบบ
อืม ใส่น้ำตาลก็ดีนะคะ โทนเปรี้ยวเปรี้ยว บางคนชอบกินเปรี้ยว บอกเลยเขากดกดจะได้กินนี่แบบเวลาผ่านไปละ แถมมีเวลาจำกัดด้วยนะคะเนี่ยสิบโมงออกตอนนี้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการกินโอเค ฟรีสไตล์เต็มที่
แล้วก็ว่า สาวปุ้ยเอ้ยกลับนอนกันเด้อ
ฟรีสไตล์เต็มที่ในการกิน มา อันนี้เป็นเลือด เลือดไก่หรือเลือดหมู ยังไม่รู้ อ๋อ ร้อน ต้องใส่ถั่วงอกนำดีค่ะจากมันมันจังแซ่บ เมนูนี้พลาดไม่ได้คือการที่เราต้องใส่ถั่วงอกไปด้วย และผักกับเพิ่นให้ซ้ำแหง อันนี้คือผักกับเนี่ยทุกคน อันนี้อะไรโหระพา
เมื่อเดี๋ยวเมาจะถ่ายขึ้นไปกับก้นอีกแล้วมันจอง
ผัก อ่ะ เรียกอะไร หอมลาบ
ไม่ทีว่าเมามันสิแตกบ่ได้
มะนาว แต่หนูไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ เพราะว่ามันมันมันเปรี้ยวแล้ว หนูไม่ได้ใส่มะนาวค่ะ
กินแล้วมันเมาไว้ก็
ไป เริ่มกินกันค่ะ น้ำซุปน่าจะเป็นน้ำซุปหมูหรือน้ำซุปไก่มากกว่า อืม
เย็น ไปเปล่าลูกโอ้ยไป คนนั้นเป็นผู้สาวผู้ชายคน นะ มันเลิกเมื่อแบบนี้ก่อน
ถ้าเป็นที่ไทยเรียกว่า
น่าจะกล้ามเราเดี๋ยวนะ
ก๋วยจั๊บ เส้นก๋วยจั๊บ
ไปแล้วเราแก่
แต่ว่าน้ำซุปที่ลาวกับอยู่ไทยบ่คือกัน อืม
พอแล้วไม่ได้ แล้วเห็นพวกเส้นที่เขามาขาวแล้วมาขาวเลย มันมาอะไร
ไก่จะโคตรหลาย
มาซื้อน้ำกินเพิ่มดีกว่า ซื้อเพิ่มตลาด คนปลาลวกผัก แค่ยังล่ะ บ้านเรากินแต่ปลา
อืม
ปลาธรรมชาติจะกินปลาเล็กกินปลาทูกินทะเลก็กิน สาวพรจะมาสักปุ๋ยถึงเลข แต่ถ้าทำทำพรซื้อซื้อ
มา
ซื้อใหญ่คิดสามร้อยเด้อว่ะ นะ นี่แต่สาวพรมาเต้นให้เบิ่งคืนเลย นี่แต่สาวพรว่า โอ้มาเต้นเลย จ้าสาวพรเต้นเขาถึงเลขหลายๆปกติก็เห็นอะไรกัน
เออแล้วมันเป็นชื่อเลขเดียวนั่งสีเสียงมัน
เออ จ้าสาวพรเต้นเขาถึงหลาย
อืม อร่อย
ถือเลขร้อยเปอร์เซ็นต์ จะซื้อเลข
โบแน่ใจว่าเป็นเนื้อหมู
เออถ้าถ้าซื้อเลขสิเต้นให้อยู่
เออเต้นลงแรง แรก
ย่านบ่ซื้อ
แรกแม่แม่จะซื้อเลขซื้อแม่มาปี
เลยว่าบ่มีแบ่
เป็นยังโมมีแม่
บ่มีเขาบ่ขาย
อืม อร่อย อร่อยเพราะหนูหิว เส้นแบบเส้น
ถามไปซื่อๆ
อืม เส้นแบบเส้นข้าวเปียกแต่แต่ ขอชิมลูกชิ้นที่ลาวหน่อยเด้อ ปกติไม่ค่อยชอบกินลูกชิ้นค่ะ
มีเลือดอีกหรอ
อร่อย ลูกชิ้นเนื้อปะ
ต้มเหลือ
เขาบอกว่าต้องกิน
เจลจับยังเอาเจลเลย
กับพริก
จะเอาอีกนะ
เอามาดูกันไหม เอาดูก่อน ตาเลย เอาผู้ร้านเอาเขาเข้ามา
เผ็ด อันนี้เผ็ดขีด
ก็ให้เขาหลอด
เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาถามราคากันมาทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้ทั้งเบิดเท่าไหร่ สี่สิบแปดหวะ ติดตัง แสน หก หมื่นกีบ โดย อย่างน้อยก็มีตังค์เหลือ <coughs> แล้วก็ไปคิดหนักอีทีตอน กลับบ้าน โดยขอบใจ <laughs> เหลือตังค์ทอน คือหางปลาใช่ไหม <coughs> มันคือหางปลาเป็นบ่
ตอนใหญ่เอาไปดูไปใช่
อ้าวยันท้อง เดี๋ยวเขาจะ คือหนูไม่รู้ว่าคนที่แบบขับรถอ่ะเขารับเงิน บาท
เจวันคนสวย เจวันคนสวย จะซื้อข้าวสารนี่
โอเค เดี๋ยวขอตัวขึ้นรถก่อนนะคะ ก็จะเดินทางจากที่เวียงจันทร์ ไปที่ลองซานนะคะ ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง เพราะว่าเส้นทางลำบากมากเลยค่ะ เส้นทางลำบากมากก็เลยแบบเดินทางใช้เวลาเดินทางนานมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงจะถ่ายเส้นทาง ให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมารอดูกันว่าเขาจะรับเงินบาทไหม เพราะตอนนี้มีแค่เงินบาทจริงๆนะ เพราะว่าหนูถอนเงินสดจากที่ไทยมาก่อน ไม่งั้นคงแบบ ตายแน่ค่ะที่แรกลำบากอีกแหละ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สบายดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเดินทางกลับไปที่บ้านนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงแล้วรถก็ออกเดินทางแล้วนะคะ อืม อันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วอันอันเนี้ยวันเนี้ยคือรอบเนี้ยคือคนไม่ค่อยเยอะค่ะ แล้วหนูก็ ดีนะคะที่มีไมค์พูดเสียงเบา คนก็น่าจะได้ยินอยู่ ดีใจจะได้กลับบ้านแล้วค่ะ แต่ว่าที่เหนื่อยคือคิดว่ารถมันจะโอเคอยู่ แต่ว่าเดินทางสี่ชั่วโมง เอ่อ นานนะคะ ถามว่านานไหมก็นานค่ะ แต่ว่าตอนนี้รถก็ยังติดอยู่เลยนะคะ อันนี้เป็นเรียก อันนี้เรียกรถก๊อกๆนะคะ มันจะมีแอปหนึ่งสามารถที่แบบทุกคนสามารถ ถ้าทุกคนจะเดินทางทุกคนสามารถโหลดมาได้ แล้วก็ เรียกรถก๊อกๆได้ค่ะ มันก็จะมีหลากหลายราคาใกล้ไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่เลย แล้วบางคนก็ถามนะคะว่า คือคนไทยอ่ะ คนลาวเขาชอบฟังเพลงไทยไหม คนลาวชอบฟังเพลงไทยมาก อัน อันนี้ก็ฟังเพลงไทย